มี Fable ลงไปอยู่ในซองทอง
ขายแล้วก็เอานี้ <laughs> เขาทำการบ้านมาดีมากจาก High C ที่ผมเปิดไปสองเคส <laughs> ไม่ได้อะไรเลย <laughs> มันคือแบบ โอ้โห สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
LM Cafe อีกครั้งหนึ่งพวกผม จี เอ็ม นะและ
หมีเดย์ครับผม
วันนี้ครับเป็นการ spoil ด่วนนะครับ
โอ้
จากงานฟิลาเดลเฟียล่าสุดเลยนะครับกับ Keynote ของ Flesh and Blood ในปีหน้าครับต้องบอกงี้ครับว่า
อืม
Keynote ที่เราจะมาพูดถึงกันครับพี่เดย์มันมีหลายเรื่องให้เราพูดคุยกันบ้างคือมันมัน
อืม
spoil แบบโยนทุกอย่างใส่ blender แล้วก็กดแอนหมุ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 นแล้วก็เทมาให้เรากินแล้วเราก็อ๋อไม่รู้จะจับตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสรุปแบบสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังกันครับเริ่มจากเซตแรกกันก่อนดีกว่าครับพี่เดย์กับเซตที่ทุกคนมองว่าอาจจะเป็นแสงมืดอาจจะเป็นนู่นเป็นนี่หักหมดเลยครับหักพวงมาลัยเลี้ยวรถ
อืม หักเกลี้ยง
หักก๊อกหมดนะครับกับเซตที่ สิบแปด ครับ Compendium of Realm เป็นเซตเสริมนะครับของ Flesh and Blood คล้ายๆกับ Dusk Till Dawn คล้ายๆกับตัวของ Crucible of War
ใช่ครับ
ตัวบล็อกตัวนี้เนี่ยมันเป็นบล็อกยังไงบ้างครับพี่เดช
ก็คือตัวบล็อกเนี้ยมันเป็นบล็อกที่แต่บล็อกเสริมอย่างที่เขาพูดกันมาเลย แต่เขาการันตีว่าบล็อกเสริมรอบเนี้ยมันจะ exclusive กว่าพรีเมียมกว่า เพราะว่าเขาเพิ่ม
อืม
drop rate มาด้วย
อ
เอื อปกติเนี่ยเขาจะให้
ม
rarity R แค่สองใบ แต่บล็อกเนี้ยจะได้ถึงสามใบ และหนึ่งในสามใบนั้นน่ะก็จะมีใบพิเศษพวก
ว้าว
Majestic มาฟอยล์พวกต่างๆด้วยก็คือ Majestic แล้วก็เป็นพวก Legendary ด้วยบล็อกเนี้ยคุณนะเขาออกแบบมาเพื่อ ซี ซี กับ Silver Age เลยนะ
ว้าว
มันไม่รองรับพวก Draft หรือ Seal เลย
อ
อ่าเพราะว่าเขาเน้น
ืม
expansion slot ไง ก็คือเน้นแบบอาชีพ แบบเน้นตัวละครเก่าๆหรือตัวละครใหม่ๆทุกคนจะได้ของมาใช้งานเต็มที่เขาการันตีแน่นอนครับบล็อกนี้
อืม
reprint ของสำคัญใช้งานเออ
อ๋อที่มัน spoil ไปล่าสุดด้วยมันคือใบอะไรครับพี่เดช
ใบใช้งานใบแรกที่เราโดนแน่นอนคือ Shelter
ความ intense นะครับของทางฝั่ง Assassin Cinda เนี่ยคือไม่ไหวแล้วมันต้องออกมา reprint แล้ว
คือมันมันดีมากเลยคุณนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าบล็อกเนี้ยมัน reprint ของของใช้งานมากมายอะต้องมองว่าบล็อกเนี้ยมันออกมาได้ดีคือ อย่างแรกคือของใช้งานดีมาก
อืม
reprint ของใช้งานมาให้ผู้เล่นใหม่ทุกคนเนี่ยเข้ามาซื้อบล็อกนี้ได้เลย แล้วก็ผู้เล่นตกรถอย่างพวกเราเป็นต้นอ่า Shelter เนี่ยใบละโอ้โหไม่ซื้อไม่ไหวจริงๆนะครับคุณผู้ชม
อ่า
reprint มาให้อ่ะใบต่อไปก็คือ Balance of Justice
อื
เป็น art ใหม่นะเอ้ยลืมบอกไปสองอันสองใบนี้เป็น
ม
art ใหม่ทั้งคู่เลย
อืม
reprint ก็จริงแต่เป็น art ใหม่
ก็ถือว่าเป็นการ reprint ที่ผมว่าอันนี้คือ spoil มาแค่สองใบก็ถือว่าเป็น iconic แล้ว
อืม
กับยุคนี้ที่ เอ อาร์ ก็จั่ว เอ อาร์ ก็ยิงหนึ่ง damage นะครับ
แต่ใน trailer มันมีแอบจะมีแบบพวกใบสำคัญเพิ่มอีกเยอะเลยนะ
อ่า
อีกสไตล์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมา
Endless Strike เอยแล้วก็อย่างอีกหลายๆใบเลยผมไปเห็นมาแล้วก็ ถือว่าปริ้นมา iconic มากแต่ว่ามันมีที่เขาฮือฮากันเลย
อืม
คือเรื่องเกี่ยวกับซองทอง อ่า
ฮือฮาทั้งวงฮือฮาตอนนั้นตอนไลฟ์สดนี่คือแบบโอ้ทองทอง
รายละเอียดซองทองนี่มันเป็นยังไงบ้างครับพี่เดช
ผมขอพูดอย่างนี้ขอเล่าก่อนเอ้ยซองทองเนี่ยมันเหมือนกับไฮซีแหละก็คือหนึ่งบล็อกคุณได้หนึ่งซองทองแน่นอนในหนึ่งซองทองของเนี้ยมันมีความเวอร์วังกว่ามันมี
อืม
art ที่เป็นกรอบใหม่ครับคุณนะ
อ๋อ
ในซองทองเนี่ยคือของไฮเซียคือมันคือกรอบที่เป็นสีทองทองใช่ไหมเหลืองๆของ
อืม
mechanic ของซองทองเนี้ยคือกรอบใหม่
ครับ
เป็นกรอบแบบพิเศษเลย
อืม
อะไรที่มาจากซองทองตัวเนี้ย มันเป็นกรอบพิเศษหมด
อืม
และที่สำคัญนะ art ใหม่ของ Fable
อืม
คุณมีสิทธิ์ได้ Fable Eye of
Ophidia
Ophidia ในซองทองนี้ด้วย
อืม
ก็คือเขาบอกว่ามี Fable ลงไปอยู่ในซองทองซึ่งไม่ได้มีแค่อันเดียวเขาเขาไม่ได้บอกว่ามีเขาบอกว่าเขาจะมีอันอื่นด้วย
อื
อ่าเป็นกรอบใหม่
ม
art ใหม่ครับแล้วก็มี Shelter art ใหม่
มี balance ด้วย
balance ด้วยและยังไม่พอนะ
ครับ
เห็นล่าสุดเนี่ยเขา re ของที่แบบว่าทุกคนใช้กันหมดเลยที่แบบทุกคนแบบพอ re ปุ๊บใบนี้แบบโอ้เยี่ยคือฮามันคืออะไรครับคุณนะ
Fyendal's Spring Tunic ครับ
อือหือ
แล้วคือแบบ ผมที่ถือ ดับเบิลยู จี อาร์ Rainbow Foil มาผมอยากจะ ขายแล้วก็เอานี้
ทุกคนประกาศขายครับเป็นเดียวของคุณและคุณก็ไปซื้ออันใหม่โอ้โหสาสวยมากเนี่ยขึ้นภาพให้ดู
คือ art มันมหัศจรรย์มาก คือแต่เข้าใจว่าอย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ย เราไม่รู้ไงว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องออกแบบให้มันแบบจะจะตัดคา art อ่ะก็คือเป็นเสื้อ
เป็นเสื้อเป็นเสื้อเป็นเสื้อ
แต่ว่าอันเนี้ยมันคือแบบ โอ้โห <laughs> มันไม่ถูกต้องอ่ะ ยังไงก็ต้องมีอ่ะ
คิดสภาพว่าไลหน้าใส่เสื้อนี้มันจะฮาแค่ไหน
<laughs> แต่นั่นแหละฮะด้วยความ art มันสวยมาก และเขาก็ spoil มาแค่สามใบ อ่ะมีสี่ใบรวมใบนี้ด้วย
อืม
ก็คือมี Fyendal's Spring Tunic มี Balance of Justice มี Eye of Ophidia Shelter from the Storm นั่นหมายความว่าอาจจะมีใบอื่นๆ
อีกเยอะเลย
ถูกต้องนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามกันนะครับ
ในซองทองเนี่ยจะมีทั้งหมดสามใบครับ
อืม
อ่าใบแรกเนี่ยจะเป็น regular ที่เป็นแบบว่า R แน่นอน
อ่า เป็นมั่นใจว่าคือ R แน่นอน
เป็น R แน่นอนแต่ R R กรอบใหม่
อ
แต่เขาไม่ spoil นะว่า
ืม
R เนี่ยมันเป็น art ใหม่เลยไหมหรือว่าแค่กรอบใหม่
อืม
เราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็น R ของบล็อกนั้นไหมหรือบล็อกไหน
ครับ
ไม่รู้เลยแต่ว่าแน่นอนคือคุณได้ R regular เนี่ย
อืม
เป็นเป็นกรอบใหม่
ตรง regular slot
ใช่ครับแล้วใบที่สองครับใบที่สองที่สำคัญเลยนะก็คือคุณจะได้ Majestic กรอบใหม่แน่นอน
อืม
คิดดูนะคุณได้ M แน่นอนหนึ่งใบเป็นกรอบใหม่ชัวร์ๆนี่คือขั้นต่ำสุดของมันนะ
อืม
ต่อไปคือ Cool Foil Majestic
อื
กรอบใหม่
ม
และมีสิทธิ์ได้ Playable กรอบใหม่
แต่เป็น non foil
non-foil สล็อตสามคือ art card ครับ Puzzle ครับ
แต่ Puzzle Slot ในรอบนี้มันจะไม่ได้มีแค่ Puzzle อย่างเดียว ใช่ไหม
ใช่
มันจะมีอะไรมาให้ด้วยครับ
ใช่ ถ้าคุณดวงดีดวงดีมากๆเลยนะ คุณจะได้ rainbow foil ที่เป็น legendary ครับ art กรอบ
ว้าว นั่นก็คือ Eye Oop Shelter Balance แล้วก็อันที่ยังไม่ spoil
legendary
อ๋อไม่มี
legendary
art ไม่มี art ไม่มี Eye ก็คือ
ไม่มีมาไม่มีมามีแค่ legendary
มี Shelter มี Balance เออนี้นั่นหมายความว่าเขาทำการบ้านมาดีมาก
แน่นอน
จาก High C ที่ผมเปิดไปสองเคส <laughs> ไม่ได้อะไรเลย
<laughs>
<laughs> ได้แต่แบบใบแบบเอ่อชมเรือ
ล่อง ล่องเรือล่องเรือ
ล่องเรือ cold foil ที่เล่นได้แค่ใน Limited Format เอามาทำไม
<laughs>
ก็ถือว่า Flesh and Blood นะครับ ก็รับเรียกว่าคำกร่นด่า
อืมมากมาย
ที่ จากผู้เล่นเอาไปแก้ไขแล้วทำให้ซองทองเนี่ย มันคือทองจริงๆ ก็ถือว่าประมาณนี้นะครับสำหรับบล็อกตัวของบล็อกใหม่ มันจะมี World Premiere นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเปิดก่อนใครนะครับ
อืม
จะไปเจอกันได้นะครับที่วันที่ หกถึงแปด กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับที่ World Premiere London
อ่า
นะครับสำหรับใครที่อยากจะไปเปิดก่อนก็เปิดได้เลย แต่จะวางขายทั่วประเทศ ทั่วไทย ทั่วโลกในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ก่อนวาเลนไทน์นะครับ
ใช่ <laughs> เอาเงินไป
เอาเงินมาเปย์อันนี้ก่อนไปเปย์วาเลนไทน์นะครับถัดไปครับที่เราจะพูดถึงคือเรื่องของการในบล็อกนี้กันบ้างดีกว่า
อ่า
เพราะบล็อกนี้เนี่ยจากที่พี่เดย์บอกไปนะครับว่ามันสนับสนุน Zero Age การในชุดนี้มันสนับสนุนในเชิงไหนบ้างครับพี่เดย์
คือเขาพูดว่าตอน quarter เนี้ยก็คือเป็นบล็อกเนี้ยคือ Silver Age เนี่ยมันจะสนับสนุนพวกการ์ด R ต่างๆของแต่ละอาชีพ
อื
เออ
ม
ให้ความรู้สึกแบบกึ่มกึ่มซูเปอร์แล้วกัน
อืม
R ที่แบบเก่งพอซูเปอร์แต่บางใบนี่ก็มันทะลุไป M ได้เลยนะ ก็คืออย่างที่บอกเขาหลังจากเขา support Silver Age ตรงนี้แล้วอ่ะเขาก็ support เรื่องหนึ่งก็คือเขาเพิ่มระบบหนึ่งขึ้นมา อ่าในหนึ่ง season
ครับ
หนึ่งบล็อกอะ booster มันจะมีระบบแบนตัวละคร
อื
เอออารมณ์เหมือน
ม
League of Legends <laughs> อารมณ์แบนแบนแบนฮีโร่แบนฮีโร่
อืม
ให้ผู้เล่นโหวตกันแบนแบนสามตัว
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผู้สร้างจะโหลดจะแบนหนึ่งตัวให้ด้วย
อืม
เขาตัดปัญหาเรื่องที่ว่าผู้ผู้เล่นจะเถียงกันทะเลาะกันว่าโอ้โหเยี่ยม meta มากๆเลยอะไรเงี้ย
ก็จะเป็นการที่เหมือนแบบว่า ก็คือให้ผู้เล่นทั่วโลกเลือก สาม ตัว แล้วก็ทางผู้สร้างนะครับเลือกเพิ่มอีกหนึ่งตัว
อืม อ่ะ
เพื่อ
แบนนี้ใช่
เพื่อแบนไปหนึ่งซีซั่น
หนึ่ง season อ่าพอหนึ่ง
อ่า
season ปุ๊บอันนี้ยังไม่แน่ยังไม่ชัวร์นะคือได้ยินมาคือแบนหนึ่ง season ปุ๊บปลดแบนปุ๊บมันจะเล่นได้หนึ่ง season แล้วจะถูกโหวตไปอีกก็คือจะจะแบนสอง season ประมาณนี้ครับเพื่อให้คนมันได้เล่นหลายๆตัว
แต่ผมว่าด้วยระบบเนี้ยเอาจริงๆอ่ะผมว่าดีนะ เพราะว่าถ้าเรายึดระบบเก่าอย่างตัว Living Legend อ่ะคือเราต้องทรมาน กับการเจอหน้ามันไปประมาณแบบ สมมุติอย่างเช่นแบบไอซ์แลนเดอร์ ซี ซี อย่างเงี้ย ผมเจอมันสามซีซั่นกว่ามันจะขึ้นไป Living Legend ที่ทำให้มันโดนแบนตลอดกาลอะไรแบบเนี้ย
อ่า คิดว่าคิดว่า คงจะดีมั้งเอานี่คือเขาสอบนะคือเบอร์เอก
อืม ใช่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสนับสนุน Silver Age นะครับ ถัดไปกันดีกว่านะครับกับที่เป็นครหากันตอนนี้นะครับกับ Tournament Pack
อืม
อ่า มันคืออะไรบ้างครับพี่เดช
บ้างอย่างนี้กับนะเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นพวก promo ใช่ไหมครับ promo ต่างๆของในงานแข่งแข่งใหญ่ๆนะพวก
อืม
calling
อืม
แต่ว่า tournament pack เนี่ยคือเขาจะเอามาสร้าง ให้เป็นซองสุ่ม
อืม
ในงานแข่งของ
อืม
พวกงาน calling มันจะไม่รู้เลยว่าเราจะได้อะไรดีไม่ดียังไงแต่คิดว่าน่าจะมีของดีมากๆมากๆมากๆอยู่ในนั้นเลยนะเพราะว่าถ้ามันไม่มีของดีมากๆเขาจะไม่แข่ง
ก็ผมว่ามันก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดี เพราะอย่างถ้าสมมติแบบเราไปแข่งงานใหญ่ๆ ใช่ไหมอย่างเช่นแบบอ่ะไป Calling สิงคโปร์ก็จะได้เป็นอ่า
อืม
Sigil Merlion
อ่า
เราก็จะรู้ราคามันอยู่แล้วว่ามันยังไงมันก็เกินกว่าราคางานแข่ง
ใช่ใช่ใช่
อะไรแบบนี้แต่ว่าอันเนี้ยมันจะแบบมีโอกาสสูงว่าเอ้ยมันจะเป็นระดับล่างสุดไปจนถึงบนสุดอะไรแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่
อืมแต่คิด แต่คิดว่าราคาก็ไม่น่าต่ำกว่าราคาค่าเข้าแล้วกัน
อืมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Tournament Pack ถัดไปกันดีกว่านะครับกับการเปิดตัว ฮีโร่ตัวใหม่
ฮีโร่ตัวใหม่
ของ Warrior นะครับ
ใช่
ก็คือฮารา อ่าเป็นอาจารย์ของโตเรนเทีย เราจะได้เจอคนนี้นะครับ ตอนแรกที่เขาเป็น mentor เนี่ยในบล็อกโตเรนเทีย versus ไลนานะครับบล็อกนี้เลย
อ่า
ซึ่งบอกได้เลยว่าฮือฮามาก มาอ่านเทคกันซะหน่อย
อ่า
action ครับ จ่าย สาม นอนตัวละครตัวนี้ แล้วทำการรับดาบแล้ว go again รับดาบเนี่ยคือวางบวกหนึ่งพลังโจมตีเคาน์เตอร์ แล้วตอนจบ turn เนี่ยให้เอาบวกหนึ่งอันนี้ออกทั้งหมด
อืม
พี่เดชคิดยังไงกับเทคนี้ดีกว่า
ยังตอบไม่ได้เพราะยังไม่เห็นของทั้งหมดแต่เทคมันค่อนข้างค่อนข้างจะง่ายครับก็คือมันชัดเจนว่าจ่ายสามก็คือฟ้าหนึ่งใบให้กับดาบที่เรา
อืม อืม
target ทีเนี้ยต้องไปดู mechanic ใน Armory ของมันถ้าผมพี่นะก็คือ deck นี้เน้นฟ้า
ถัดไปกันดีกว่านะครับ กับสิ่งสุดท้ายแล้วที่เราจะพูดกันในคลิปนี้
อืม
Roadmap Product ฮะของปีหน้า
อืม
แบ่งเป็น สี่ quarter เหมือนกันกับปีนี้
ใช่
quarter หนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่เดย์
quarter หนึ่งก็อย่างที่เราพูดกันเมื่อกี้แหละครับก็คือเป็นเรื่องของ quarter หนึ่งเนี่ยเป็นของ Comedy of Realm ก็คือบล็อกใหม่เลยแล้วก็เป็น
อืม
Silver Age
อืม หนึ่งกับสอง
Chapter หนึ่งและสอง
quarter สองเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเป็น Armory Deck อันใหม่
อืม
นะครับ รวมถึง Silver Age Chapter สาม นั่นหมายความว่า Boost เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็น Starter Pack ของ Silver Age อีกน่าจะแปดตัวมั้ง
อืม
หรืออาจจะแบบอีกสี่ตัวไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็เป็นเซตสิบเก้าด้วย ที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเซตอะไร
ยังไม่บอกนะ
ก็ต้องมานั่งดูกันอีกทีว่า เอ๊ะ มันจะเป็น ต้องมานั่งพะวงอะไรกันอีกนะครับ
ใช่
ถัดไปครับ quarter สามครับ มีอะไรครับพี่เดช
เซตยี่สิบครับ อ่า ก็คือเป็นบล็อกต่อไปแหละ ก็คือตาม season Armory Deck อย่างหนึ่งก็ตัว Mastery Pack Mastery Pack เขายังไม่ประกาศว่าคืออะไร แต่เขาบอกเขาทำให้ดีขึ้น คือตัว Mastery Pack รอบที่แล้วอ่ะมันยังไม่ค่อย work
อืม
ก็คือคนโวยกัน คนไม่ค่อยซื้อกันด้วย แล้วคนก็แบบไม่ work เท่าไหร่ ต่อให้คนต้องหาของนะ แต่ว่ารอบนี้เขาจะบอกว่าจะทำให้ดีขึ้นนะ
และรวมไปถึงใน quarter สี่ด้วยที่จะมี Mastery Pack ตัวใหม่กับ Armory Deck ประเด็นคือพอมัน
อ่าใช่ครับ
spoil roadmap product มาให้แล้วเนี่ย นั่นหมายความว่าปีหน้าเราจะมี สาม Armory Deck ใหม่ ที่แน่ๆแหละมันต้องมี Hera
แน่นอน
แล้วมี Hera อยู่หนึ่งในสามอันนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าของอันไหน ถ้างั้นสุดท้ายของท้ายที่สุดแล้วครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์อะไรต่างๆ นิดๆหน่อยๆ ในปีหน้ากัน
อืม สิ่งที่เปลี่ยนไปของทัวร์นาเมนต์ครับ คือตอนนี้
ก็คือเราจะไม่มี Battle Hardened อีกต่อไปแล้วนะครับ งาน Battle Hardened อ่า Bangkok ปีหน้าจะเป็นงาน Battle Hardened ครั้งสุดท้าย ที่เขาจะเปลี่ยนชื่อจาก Battle Hardened เปลี่ยนเป็น Showdown
โชดา
ใช่
น่าจะแบบเท่กว่าแล้วมั้ง
ใช่
เรามางานโชดา
แล้วก็เขาจะดันตัว Silver Age เนี่ย คือตอนนี้แบบผมเห็นเลยว่า แอล เอส เอส แบบโหตอกตะปูดันเรือแบบโห Silver Age มันต้องขึ้นเป็น format หลักให้ได้อะตอนเนี้ย
อันนี้คือเขาดันเต็มๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกคือบิดสเกอร์มิดไปแล้ว แล้วจะเป็นน่าจะเป็น Silver Age ตลอดไปแล้วมั้ง
อาจจะเป็นไปได้
แล้วก็งานแข่งในปีหน้าเนี่ยคือของรางวัลทั้งโลกเนี่ยจะเพิ่มขึ้น
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Keynote Roadmap และ Everything Jingle Bell ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ทั้งหมดของ Flesh and Blood นะครับ ก่อนจะจากกันไปพี่เดย์อยากฝากบอกอะไรกับผู้เล่นที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ไหมครับ
แน่นอนว่าเกมเริ่มต้นของเกมอ่ะมันนั่นเหมือนที่บอกคือ deck ราคาค่อนข้างแพง
อืม
แต่ Silver Age ราคาถูกดังนั้นถ้าอยากเข้ามาก็ผมแนะนำว่าเข้ามา
ใช่
Silver Age ได้
อืม
คุณจับเงินมามาหกร้อยบาท คุณสามารถแข่งงานแข่งที่มีเงินรางวัลถึงเป็นหลักหมื่นได้
อืม
โดยที่คุณใช้แค่ความสามารถเท่านั้น
ใช่
ในราคาแค่หกร้อยบาท
อืม
สนุกด้วย
ใช่สนุกด้วยคือประเด็นคือ Silver Age อ่ะเป็น format หนึ่งที่สำหรับผมอ่ะคือมันเป็นจุดกึ่งกลางคือผมอ่ะไม่อยากอยากได้ format ที่ไม่ใช้ M เพราะว่า M เนี่ยมันเป็นตัวที่บ่งบอกชัยชนะได้
อืม
ใช่ไหมแต่พอมันเหลือแค่ C กับ R มันคือจุดกึ่งกลางที่มันทั้งสนุกแล้วมันก็ต้องแบบใช้ความคิดหัวแตกอะว่าแบบว่าเราจะทำยังไงให้แค่ C กับ R เนี่ยสามารถชนะอีกฝั่งได้อะไรแบบ
ใช่ก็คือน่าสนใจ ก็แนะนำนะ คนที่สนใจ Flesh and Blood ก็ลองเข้ามาช่วงนี้ได้ Silver Age กำลังมา
ใช่ยังไงสำหรับวันนี้นะครับผม จี เอ็ม นะและ
มีได้ครับ
ขอลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง LM Cafe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ